อ้าวสวัสดี
อ้าว
โอ้โหรัตเทนฟิล แล้วทำไมมา
ไงเป็นด่านนี้ล่ะ
อยู่รวมกันเลย อุ้ย รัตเทนฟิลรู้สึกมันปรับใหม่นี่หว่า ข้าวโพดฉัน
อุ้ย โอเค
มาถึงเขาก็เรียกผีเลยนะครับ
เนิร์ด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 
มีความวาร์ป
ตอนกลางวันส้มเล่นกับเฮียก็วาร์ปนิดนึงค่ะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แพทของไอ้นี่อยู่แล้วหรือเปล่า เว้ยบนรถค่ะบนรถ
โอ้โห พี่โบนี่แบบโคตรวาร์ป
ไปไหน
เอาสตันบิงนั่นน่ะ น้องเสียใจ
อย่าเสียใจไปเลย มีคนใหม่ๆ ให้น้องเลือก
จ้าเอ๋ เอ เย่
แล้วแบบเอา perk ที่แบบ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
โคตรมืด
แล้วใครโดนลุ่มหลงอ่ะ
พี่ครับ
พี่โบ
เอ้าทำไมเขาไม่ขึ้นอ่ะ
พี่โบอีกแล้ว
พี่โบแทงหลังเหรอ
เอาแทงหลังมาด้วยเนี่ย
คือ แทงหลังมีทุกคนอะตอนเนี้ย
เอ้านึกว่าออก เขาก็ใส่
ก็เดี๋ยวจะ ทดสอบไงไอ้ที่แทงหลังไอ้นั่นอะ
โอ้โหว้าบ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 
เฮียเป็นไรอะ ไม่ใช่ละอย่างเงี้ย
ของด้านหลังอะทรง
อืม เห็นละ
อยู่บนเนินอยู่บนเนินอยู่บนเนิน
ใช่
โอ้
โอ้พี่ หนูไม่น่าเอาไอ้นี่มาเลยอะอะไรวะ ไอ้
เฮ้ยพี่ส้มเจอประทัด
นั่นอะ
ว้าแบบ ว้าแบบ
จริงเหรอ
ผ่านหัวไปเลยอ่ะ
เออ ส้มเจอประทัด
โอ้น้องเสียใจ
ว้าแบบผ่านหัวไปเลยเมื่อกี้
บิ้งลงมาจากเนินเลย ถึงได้
ใช่ใช่เอ้ยน้องอยากลองอันเนี้ยน้องอยากลอง
ผ่านหัวเขา อยากลองอะไรอ่ะ
ที่ด่านไหนที่มันไอ้นี่นะที่มันมีเนิน
เออ ต้องไปออโต้เฮเว่น โอ้ไม่มีเพื่อนๆอยู่ในระยะเลยอ่ะอุตส่าห์เอา perk บอลมา
อือฮึ
โอ้โห
อ้าว <laughs> ว้าวผ่านพี่ส้ม
ตกใจเลย
โคตรใกล้
มองทันด้วยแฮะ
ใครอยู่ตรงนี้น้องเห็น
แน่ ผู้ชายคนนั้นถอนเสาพังอ่ะ อินออร่าหรือเปล่าหรือปล่อยมือ
ไม่นะ ปล่อยแล้วมันก็เป็นเอฟเฟกต์แบบนั้นนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี delay ตอนสอนเสาพังแล้วนะ ดีงาม
ใช่ใช่ ทำไมพี่โบเขาวิ่งวาร์ปอย่างนั้นน่ะ
วาร์ปมากพี่แบบ I am the Flash
วาร์ปแข่งกับคุณแม่เลยอ่ะ
แข่งกับคุณแม่ ดูมันเนียนขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะดูมัน smooth ขึ้น
มันมืดมันมืดแต่พี่ มืดมืดแบบ
แต่ว่ารู้สึกว่าระยะห่างระหว่างต้นข้าวโพดเนี่ยมันเยอะขึ้นหรือเปล่าวะ
หืมจริงเหรอ
รู้สึกเหมือนซ่อน
จริงเหรอ
รู้สึกเหมือนซ่อน
มันเหมือนมันถี่หรืออะไร
ไม่ไม่ไม่คือทุ่งข้าวโพดอะคือมันจะมีร่องใช่ไหม เออคือระหว่างร่องอะรู้สึกเหมือนมันห่าง มันซ่อนตัวได้ไม่เนียนเหมือนเมื่อก่อนอะ
อ๋อ อ๋อ
พี่ทำไมหนูรู้สึกว่าพอมีไอเนี่ยไอที่ไอเนี่ยที่กะระยะวิ่งอะ หนูรู้สึกว่ามันหนูรู้สึกว่ามันวิ่ง
ทำไมเอ่ย
ยากกว่าเดิม
ก็ใครให้ใส่แล้ว เห็นละมันเล็ง
แต่มันก้มนานก้ม มาก
เออ ตัวเล็กไม่เห็น ทำลายเครื่องปั่นนะมันทำลายเครื่องปั่นได้นะ
ทำได้แล้วด้วยเหรอ
ได้แล้วได้แล้วไป spacebar ที่เครื่องปั่น
เครื่องไหนอุ้ย
ไป spacebar ที่เครื่องปั่นที่พวกพี่ปั่นกันทิ้งไว้อะปั่น99กันไว้อะนั่นอะจะทำได้
อ๋อทำลายเครื่องปั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออว่าเมื่อกี้ปั่น99ไว้ตั้ง
ต้องอ๋ออ๋อ
spacebar ค้าง มันจะทำท่าเหมือนดีด
เดี๋ยวนะพี่
เหมือนดีดไม้นั่นแหละ
เออดีด ดีดไม้ อ้าวแล้วถ้าเป็นตัวอื่นนะพี่
กระทืบ กระทืบกระทืบเครื่องปั่น
คือเป็นท่าเดียวกับทำลายไม้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะท่าเดียวกันแต่พอเซอร์ไวมาแตะปุ๊บก็จะหยุดเลย คือเกจการพังของเครื่องปั่นก็จะหยุด มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร killer มาก
อ้าว มันจะทำลายไปเรื่อยๆเหรอพี่หรืออะไร
ใช่ใช่ เกตจะทำลายไปเรื่อยๆจนกว่า survi จะมาแตะเครื่อง
แค่แตะทีเดียวนะแค่แตะทีเดียว
เนี่ยแค่แตะ แค่แตะแป๊กเงี้ยหยุดละ
เหมือนดีดนิ้วอ่ะเหมือนดีดนิ้วอ่ะ
อืม
ดีดใส่เครื่องปึ๊ดดีดใส่เครื่องปึ๊ดเครื่องหายเครื่องหาย
เหมือนมีใครเข้ามาใน Discord ปะ
เว้ย
โอ้ย
อีส้มแล้วคอเด็ดมันมองไม่เห็นนะเนี่ย
ตกใจ
อืม
โคตรแย่
คอเด็ดไง
แย่มันแย่
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยต้นข้าวโพดมันปรับให้มีดอกข้าวโพดด้วยเหรอ เฮ้ยก็เนี่ยมองเห็นดอกข้าวโพดอยู่นะช่วยด้วย ช่วยด้วยเนื้อตามเขา
มีใครช่วยเธอหรอก
มันวิ่งกี่ทีวะเนี่ย
สี่
โคตรแย่
เออ
เฮ้ยมีคนเอาหมูกระทะมาโพสต์ว่ะ
เออพี่
เฮ้ยมีคนแอบตู้อ่ะ เฮ้ยลืมไปเราบอกให้น้องใส่ Nurse Calling
มันไปไหนแล้วน้องหาไม่เจอ
บอกให้น้องใส่ Nurse Calling แล้วมายืนฮิวสองหน้าคืออะไรวะ
สมบัติสมบัติ เราสายเนียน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 
เฮ้ยพี่แต่ว่ามัน
อยู่ในตู้อ่ะ
ต้องใกล้มากเลยอะเนี่ย
อะไรเหรอ Nurse Calling อะนะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะทำลายเครื่องอะ
ใช่ก็คือ killer เข้าไป spacebar ที่เครื่องไง
อืม
รีบร้อนไป ตาบอดไป
โอ้ shit
โอ้ชิต
ไฟฉายมันแรงมาก
พี่ไอ พี่แรงมากแบบ ถ้าไฟฉายเพิ่มเสียงแบบวิ่งขึ้นมาเหมือนตอนที่โดนประทัดนะ
โอ้ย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 
บอกแล้วว่าเล่นกับหนูอย่าเล่นใกล้ๆต้องวิ่งไปเลย ถ้าเล่นใกล้ๆก็ ชอบ
เฮ้ยแต่อยากจะบอกนะว่าคนที่ฉายไฟอ่ะพี่แต่คนที่โดนอ่ะไม่ใช่พี่
ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้พี่ส้มอยู่นี่ อุ้ย มีคนเกเร เมื่อกี้เจอพี่ล็อตแวบเดียวแล้วก็หายไปแล้ว
เฮ้ยพี่ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยเจ้าได้หรอก
สีส้มไปไหน
ปั่นเสร็จเลยไหมอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คือ
เดี๋ยว
แกล้งน้อง
มันจะทดสอบ perk ไหมเนี่ย
มาเดมารวมกันบ้านเต๋าเลย
เออ
เปิดประตูก่อน โรคจิต โรคจิต อ๋อมันมีประกายไฟตอนเปิดสวิตช์
เอาเหรอปรับแอนิเมชันใหม่เหรอ
มันเหมือนตอนดึงสวิตช์มันมี spark อะ
อ๋อ เฮ้ยไฟฉายเหลืองอ่ะ ไฟฉายเขาหมดพอดีเลยเก็บไฟฉายเหลืองไปก็ได้
นี่ไงเดี๋ยวเราเป้าให้เดี๋ยวเราเป้าให้
มาบ้านเต๋ากันเลยจะได้ทดสอบแทงหลังด้วย
นี่ไงหันขวามา เนี่ยว้ามา
หืม
<laughs>
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
โดนโดนโดน
เออเออเมาเมา
แกล้งแกล้ง มีความแกล้ง killer
แกล้งน้องแกล้งน้อง
โอ้โหวิ่งโคตรที
เขาเลยบิงติดติด
เอาพี่
ยิงเก่งนะ
มีคนอยู่ในตู้อ่ะในบ้านเต๋า
ศึกรู้ดีใส่บอลแน่
ใส่บอลไง่
แน
ใส่บอลไงเดี๋ยวขอลองเปิดประตูหน่อย
เอาไปกี่ทางเอาลูก
เออว่ะมีประกายไฟ
โอ้คันยุงกัดน้อง
เอา หาหายเจอ มีอยู่รอบๆบ้านเนี่ยมีอยู่รอบๆบ้านเนี่ย
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะทำไมแกล้งน้องกันอย่างนี้
ส้ม ส้มไม่ฮิวเต็ง
ฮะ ไปฮิวตัวเองมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ไปให้พ้นระยะ Nurse Calling ไงเดี๋ยวน้องมัน warp มาตี งอน
ว้าไปแล้ว
ขวามือพี่
ใส่ซ่อนตู้ที่มันดีจริงซ่อนตู้ที่มันดีจริง
ชน Nurse ด้วยนะเมื่อกี้
เจอพี่ส้มมันเห็นพี่ส้มมันพี่ส้มอยู่ในระยะสายตาไง
ใครเข้าตู้วะ
แม่ง
ได้ยินเสียง
แม่ง
ได้ยินเสียงปิดตู้
ซ่อมในสายรู้ดีว่ะในสายรู้ดีว่ะ
ปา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 จะมาทดสอบแทงหลังใช่ไหมมา
เวลามีน้อยเดี๋ยวไปดีโบต่อ
มา ตีพี่อยู่นี่ ตีพี่ให้ล้ม แล้วก็อุ้ม เดี๋ยวพี่จะบอกว่าให้ปล่อยเมื่อไหร่พี่อยากรู้ ตีอะไร
อ้าว
โอเคอุ้ม
แล้วเอาแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้ม แล้วเดี๋ยวถ้าพี่บอกปล่อยปล่อยนะ
จ้ะ
ระวังตกระวังตกนั่นไง ขึ้นไปปล่อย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  โอเคอุ้มใหม่ ลองดูว่าเกตลองดูว่าขีดจะขึ้นไหม เออไม่ขึ้นว่ะพี่
ไอ้ตรงเปิร์ ไฟมันดับไหมอ่ะ
เฮ้ยไฟฉายมัน
ไม่ไม่
จริงด้วยว่ะไฟฉายมัน
ไม่ไม่
ส่องยากขึ้นอ่ะ
อ๋อ แต่ว่า perk ยังไม่เสียนะตัวเล็กอุ้มใหม่ เราอุ้มพี่ใหม่
ไฟฉายส่องยากขึ้นอ่ะ
ไม่ยากนะพี่ ส้มยังส่องไฟฉายเขียวโดนน้อง สองทีเลย คืออยากจะรู้ว่า perk
มันไม่คุ้นมั้ง
ว่า perk จะขึ้นไหมอ่ะอุ้มอุ้ม ว่า perk ยังขึ้นอยู่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้กด เออยังขึ้นอยู่อะแต่กดไม่ทัน
เออมันไม่มีเสียงอ่ะ
แต่ยัง เออไม่เสีย perk นะเมื่อกี้นี่ยังไม่เสีย perk นะ
แต่ประเด็นคือถ้ากดแล้วมันจะโดน มันจะหลุดหรือเปล่า
อุ้มอุ้มหน่อยลองใหม่ อุ้มอีกอุ้มอีก <laughs> จะลองเดียวกับจะกดโดนนี่แหละ โอ้ยเสียละ
โอ้โหส่องยาก
พลาดพลาดกดพลาดเสีย perk ละ ใครยังมี perk อยู่อีกอ่ะ
อ้าวทำไมสว่างแล้วมันไม่
นั่นแหละ พี่โบ
ฮะหนูหันหลบไง
หันหลบไม่ทันขาวแบบ ไม่ทันขาวแบบนั้น เอ้ยใครมี perk อีกอ่ะที่ยังไม่ได้เป็นลุ่มหลงอ่ะลองกดหน่อย
พี่ เขาไม่ได้ใส่มาดิ
เอาเหรอไม่ได้ใส่มา มาพี่โบงั้นเราสองคนพร้อมตายยังจะได้ทดสอบ perk ของลอรี่ด้วยไง
ยังใครยังไม่พร้อมจะตาย
แล้วมาตีเขาทำไม
พี่ เมื่อกี้วาร์ปโคตรเท่
ก็ warp ลงมาตรงเนี้ยเนี่ย แล้วมาตีเขาทำไมอ่ะ
มีคนเกเรว่ะ มีคนแอบอยู่ตรงนั้น
มาอุ้มเขาก่อนหรือมาฮีนก็ได้
เอาตัวเขาซะงั้น
แล้ววิ่งมาหาเฉย อุ้มหน่อย เฮ้ยพี่แต่ว่าถ้าแทงหลังพลาดก็คือ perk มันจะ bug perk มันจะเป็นสีดำสีดำไปเลยนะ มันจะ bug ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวล้ม
เนี่ยพี่โบโคตรวับ
เอ้า มันสว่างแล้วทำไมมันไม่ลอยไม่ลอย
ไม่หลอย
ไม่หลุดอ่ะ
<laughs> ไม่หลอยก็มา
เออสว่างแล้วทำไมมันไม่หลุดอ่ะงงอ่ะ
หันหนีหันหนีพี่
โน่นโน่นโน่นอุ้ม
จริงเหรอแต่เมื่อกี้คือมันวาบแล้วนะมันวาบแล้ว
เฮียอุ้มเฮียอุ้มเฮีย
หัน
นะ
มันวาบแต่ว่ามันวาบไม่สุดอะพี่
เหรอ
เรียบร้อย
โอ้โห
ต้องใช้ประทัดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
โหมันวิงส์
คือประทัดเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ตอนที่แบบว่าคือเราไปบล็อกอะไปนั่งบล็อกให้เพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีไฟฉายแต่อีกคนนึงมีประทัดในมืออย่างเงี้ย ไปเราพร้อมตายกันหรือยัง
ยัง
ยังอีก พี่เขาว่า
ตายสักทีเถอะ
ไปเอาไปแขวนเอาไปแขวน เอาพี่ไปแขวน แต่ห้ามแขวน
อ้าว
เฮียรอตนะเพราะเฮียรอตมี perk sorry
เพิกอะไรอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นลูกหลงไง
อ่ะ เฮ้ยเฮียถ้าไม่ได้เป็นลุ่มหลงก็ใช้ไม่ได้เหรอ perk อ่ะ
ไม่ได้
อ๋อเหรอ ใช่ก็ต้องไปเริ่มเกมกันใหม่เลย ต้องถอดแทงหลังออกหมดเลยงั้นอ่ะ คนก็ต้องถอดแทงหลังหมดเลย
โอ้ย
ไปไปไป
อ่า
โอ้พี่ดูความห้อง VIP
ไฟฉายจะหมดแล้วอ่ะ
ทำไมอ๋อ เฮ้ยทำไมเสียงเสียบทำไมเสียงเสียบมันมาสองครั้ง
มันสว่าง
หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม ไม่น่าหลุดอ่ะดูทรงแล้ว ไม่หลุด
เราต้องไม่ตาย
เอาอะนวลเนียโดนห้อยไปนู่นละ
แต่บอกว่าใส่ตู้นี่ สนุกดีฮะสนุกดีฮะ
เอ้ยพี่ทำไมเสียงแขวนมัน
มันตามมาทีเออมันตามมาทีหลังใช่ไหม
สองรอบ
แขวะแขวะ
เออเสียงนั้นแขวะมาทีหลัง
มันเป็นเสียงแขวนก่อนแล้วก็เป็นเสียงตอนแขวนเสร็จแล้วตอนลง
ผีเฝ้าอ่ะ
ผีเฝ้าเข้ามาว่ะ
ผีเฝ้าอ่ะ
เฮียเขาหมดของจะช่วยเฮียละประทงประทัดไม่มีละไฟฉายก็หมดละไปหมดสองกระบอกเลย
อ๋ออย่าไปแขวนเถอะ เฮียรอรอบต่อไปเฮียรอรอบต่อไป
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาอ่ะคนนั้นโดนแล้วอ่ะ
นั้นโดนละฮะคนนั้นโดนละฮะ โอ้โห4 นาฬิกา
ไม่มีของช่วยแล้วพี่
โอ้ย
เฮียอย่างนี้ได้เหรอ
ได้
ตู้ใครวะ
อืมน่ะเห็นนะ
ได้ยินเสียงสองรอบ
พี่โบมานี่
ไม่ไม่ไม่
ไปวิ่งออกประตูวิ่งออกประตู ทำไมพี่โบวิ่งโคตรว้าวหรือว่าประตูก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยพี่จะวิ่งไปไหนเนี่ยกระโดดคอกหมูไปก็ถึงแล้วเนี่ย พี่โบแกวิ่งไปนู่นอ่ะ ดูดิ
เอาเหรอเอาวิ่งออกแล้วกัน
เออ ก็ประตูก็อยู่ตรงคอกหมูนะพี่ วิ่งไปไหน
อ่ะ ขอออกไปแล้ว
พี่โบพี่จะวิ่งเลยประตูไปไหนเนี่ยเลี้ยวซ้ายประตูอยู่นี่
รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> มีการวิ่งเล่น
โอ้ยยุงกัด
แล้วเดี๋ยวเฮียจะทดสอบ perk ลอรี่ใช่ปะ
ใช่ ใช่
โอเคงั้นทุกคนต้องถอดแทงหลังออกนะ
โอ้ พี่ โคตรเจ๋งแจ๋ว
อะไร
หวัดดี
อะไรวะ
ดีจ้า ดี จ้า
มันปรับทรงผมคอเด็ดใหม่เปล่าวะ
เหมือนดูมวยขึ้น
ปะปะออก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 ู
ด มันเงาดูมันเงางามขึ้น
อ๋อใช้ซันซิลมั้ง
ใส่ซันซิลเข้ามา มีใครสังเกต
วิ่งออกไปสู่จักรวาลดวงดาวอะไรก็ไม่รู้
เอออารมณ์ประมาณนั้น